สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน กรณีปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านภูเขาทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลคำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง โดยมีนางวาสนาเพชรสุข เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ลักษณะความเป็นอยู่ของผู้ปกครอง เป็นครอบครัวขยาย นักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม 98%นับถือศาสนาพุทธ 2%โรงเรียนบ้านภูเขาทอง มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 13 คน ประกอบด้วยผู้บริหารโรงเรียน 1 คน ครูผู้สอน 9 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนชั้นอนุบาลทั้งหมด 57 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวนทั้งหมด 248 คน รวมทั้งสิ้น 305 คน โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันหาแนวทางเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ในช่วงปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาลงพื้นที่สำรวจความพร้อมของนักเรียน แล้วนำมาสรุปผลการดำเนินการสำรวจของการจัดการเรียนการสอน โดยเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบทและสภาพพื้นที่ของโรงเรียน โดยการจัดการเรียนการสอน 3 รูปแบบดังนี้ 1. รูปแบบ On Hand จำนวน 41 คน 2. รูปแบบ On Demand จำนวน 91 คน 3. รูปแบบ On Hand จำนวน 305 คน โรงเรียนได้มีการจัดทำตารางสอน กำหนดการสอน และใบงาน ตามการจัดการเรียนการสอนตาม DLTV และผู้อำนวยการมีนโยบายให้ครูนิเทศติดตามการเรียนการสอนของนักเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ทางโทรศัพท์ และการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านดูความคืบหน้าทางการเรียนของนักเรียน การวัดผลประเมินผล ครูได้มีการเก็บคะแนนจากการตรวจใบงานของนักเรียน และบันทึกคะแนนเพื่อสะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน การบริหารจัดการด้านอาหารกลางวัน โรงเรียนดำเนินการจ่ายค่าอาหารกลางวัน ในวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2564 และการบริหารจัดการด้านอาหารเสริมนม โรงเรียนแจกจ่ายนม UHT ให้นักเรียนคนละ 20 กล่อง ในวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2564 โดยทำการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร โรงเรียนบ้านภูเขาทองได้มีการจัดทำประกาศต่างๆ และมีการเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน และเฟซบุ๊กของโรงเรียน โดยเน้นย้ำให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จุดเด่นของโรงเรียน 1. โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรครู โดยการอบรมออนไลน์ และประชุมต่อเนื่อง 2. ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 3. การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดเรียบร้อย 4. โรงเรียนนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีที่หลากหลาย สภาพปัญหาอุปสรรค 1. ครูผู้สอนจบไม่ตรงวิชาเอก 2. นักเรียนบางคนไม่มีสื่อเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวก 3. ผู้ปกครองทำงานนอกบ้านไม่มีเวลาคอยชี้แนะให้คำปรึกษาในรายวิชาที่นักเรียนไม่เข้าใจ ทำให้ใบงานที่ส่งครูไม่เสร็จตรงตามเวลา